สบายดียามค่ำเด้อพี่น้อง FC บ่สุขุสุคน ทักทายสบายดีเด้อ หมากไอ้น้อยนี่เปียกเบิดแล้วป้าลุง แต่ขามีก๊อกน้ำก็ อยากขึ้นมาอีกแน่น้อยหนึ่ง จักหน่อยปิดจักหน่อยเปิดอยู่ คันเป็นไดนี่ตายพอดี ได้ตายพอดีแม่ว่า อยู่กะดูในการคอบเบิ่งของแม่นี่แหละ ให้เพิ่นหดต้นไม้ หดต้นไม้ก็จักหน่อยปิด จักหน่อยค่อยเปิดอยู่หั่นแหละ บอกว่าอย่าเฮ็ด ก๊อกมันสิพัง ก๊อกมันสิหมุ่น พอแล้วลูก ไปหดต้นบักหุ่งปะ เอาไปหดต้นบักหุ่ง ไป ผู้ต้นบักหุ่ง ผู้ย่าง พี่ย่างลัดมาทางพี่ บ่ไปทางนั้น ป้าดู ป้า แม่สิถือให้ ย่างมาทางนี้ หดแล้วบ่อันนี้นะ หมากลำไยนี่หดหรือยัง หดแล้วบ่ เออ บักหุ่งบ่บัดนี้ เออ ไป ไป ไปย่าง อยู่นี่ อ้าว ต้นบักหุ่งอันนี้ หดนี่ หุ่งก็บ่เป็นหมากหลายดอก สามหน่วย ลูกค้ายาสั่งแล้วบ่ กับพอกะพัดเงียบเลยช่วงนี้ <laughs> ขายบ่ดีเลย หุ่งก็สามหน่วยอ่อนตอนอยู่นี่ หน่วยที่สี่กำลังเป็น ต้นซุมนี่ก็จักมันเป็นอีหยัง จะว่าบ่ออก ปีสองปีแล้วปลูกมันก็บ่เป็นหมาก หดน้ำนะเมื่อยแต่หดเท่านี้นะ ซุ่มเบิดแล้วหดนะ บ่เดินเท่านี้นะ ซุ่มเบิด หดลงไปวะ ขี้งัวก็ใส่นะ เห็นบ่ ปุ๋ยก็ใส่อยู่ สีซุปเปอร์หมากดกก็สีด ธันวาน้อยสิเกือปลาได้จักหน่อยนี่ แม่นบ่ โอ้ย งัวใหญ่เขาเข้ามา เขาขึ้นมากินข้าวเองเพิ่น ได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้อง โอ้ย นึกว่าหมาตัวใด เข้าไฮ่ มึงดู เขามากิน เพิ่นออกบ่เป็นบาดนี่ ใช่ไหมบักเฒ่าเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มันเป็นตาแพงเลยมาตัวนี้นะ เป็นตาซังคือหยังนี่ เบิ่ง เบิ่ง ให้ป้าลุงเบิ่งดู ผู้ อุลุย อุลุยอยู่ เขามากินข้าวเอง ตีนกะก้าน เสียดายหางบ่ก้านเนาะฮะ ตะเว็นสิตกดิน อากาศหนาว ได้มาจักอัน สี่หลักบ่
แปดหลักผู้รวมเบิด ดินปลูกสร้างในบ้านเด้ บ่ทันได้
หากบ่ทันได้เอามา
จ่ายเงินแล้วเอาไว้อยู่พุ้น แล้วสิไปฝังก็เอาไปเอาอยู่เฮือนพ่อบ้านไปฝังเลย
บอกแล้วแหละค่ะ อันนี้นั่นหมู่ก็ออกซอยบ่นี่
จักบ่มีไผออกซอยดอก
หลักเท่าใดนี่
หลัก 20,000
หลักกะ 20,000 ไป เบิ่งกำนันพยาบาล มันก็บ่อยากแห้งปานใดเนาะ ตุ
โอ้ยมันก็ซ้ำนี้เนาะสายบักยาวๆบ่แม่นสิมีแฮง
อย่าไปหดเต่าติลูก
บ่แม่นในโฮสลูก
เอาตักมาน่ะ ว่าอาหาร เด็กน้อย เด็กน้อยหดหยัง อันยังก็ เออโฮมาหุ่งเจ้าน่ะบ่นอนเว้นเลยบ่มื้อนี้นะ บ่นอนเว้นเลยมื้อนี้ ค่ำๆมาอยากนอนนะบัดนี้ โอ้ยหดต้นมะฮุ่งพุ่นน่ะ แล้วพอตักว่าอาหารไปเกลือปลาเนาะ อ่ะดึงไปต้นผู้น้ำลูก ไป ไปผู้ต้นผู้โอ้ โดยลูกโดยต้นลำไยน้ำหดเลย โอ้อีกหน่อยฮะนี่ ผู้ปลามันมาถามมาห้ำเลยผู้ เกลือปลาเกลือปลาผู้มันบ่อนเป็นขี้เป็นไฟอยู่ มันมาถามแล้ว โอ้เก่งแท้เคยหดต้นไม้ให้ก็ได้บัดนี้ เก่งอะไรเนาะลูกไผวะเป็นลูกไผ ฮะมาห้ามเป็นลูกไผ ฮะ เจ้าน่ะเป็นลูกไผ เป็นลูกห้าม <laughs> เปิดคำสิว่าได้ห้ามเว้ย เป็นลูกห้ามหน่อยบ่ ไปต้นพูนอีกบัดนี้ เบิ่งแม่สิดึงให้ บ่หดอีกก้อนหดอีกก้อนต้นนี่นะมันบ่ทันได้หลาย ต่อสายยางมา ทอกับบ่พอ จะได้เอาทอมาอีก ค่าสร้างมื้ออื่นพุ่นละสร้างเพิ่นสิมาไล่ จ่ายไปแล้ว 3,000
เออเป็นเรื่องแต่เหอะ
บ่ไปบ่หดต้นไม้อยู่นี่บ่ เออแม่ไปเกลือปลากันเด้อ หาหดต้นไม้อยู่นี่เด้อ หดต้นนี้แล้วแล้วก็หดต้นสุดท้ายเด้อผู้ ต้นสุดท้ายผู้ เบิ่งผู้ หด <laughs> มาว่ะ
ว่าในโฮสด้วยเหรอ บ่โฮส เนาะ
โธ่ ปลาก็ยุบๆอยู่ น้ำพอต้นไม้
เฮ้ยต้นบักฮุง
ใครจะย้อนเลย
ประตูทางใหม่ถ้าหมักจะเลยเลย
ล็อกในประตูนะ
คอยคือกันได้
เวลาออกก็จะข่าวแล้วให้ล็อกไว้ประตู เอาอันลวดมันดึงไว้ มัดไว้ แค่น้องมาน้องกับปูดตัวเด้
อันตราย
เราก็มีกระจองไว้โลดเวลาออกเวลาเขาอย่าลืมเลย
บาสก็ได้ลูกได้ไม่นำไป นี่มานี่มาใหายมาเลือต้นหนึ่งได้เลย มาเบิ่งพยาบาลนี่เลือต้นหนึ่งเด้อ นี่แล้วอย่างมันถึงอยู่ดอกใบฮดนะให้เออนี่ บอกมันเด้อเลือต้นหนึ่ง เออพวกนี้เพิ่นว่าบ่ให้อยากเขาบ่อยากให้ยุ่งน้ำเพิ่น เพิ่นบ่อยากให้ยุ่งเลือสิชุดแล้วลูกนะสิชุดเลย แต่อย่าง เก่งลูกเก่ง เก่งลูกเก่งหันหน่อยเก่งอะไร หืม
ชุดแรกชายางนะ
ได้อยุพอดนะ
บ่ได้ถอด
บ่มี
เขา ได้แต่ตัวแบบใหม่
ฉีดไปดูหาฮะร้อย ฉีดไปดูหาผักแป้นไม่ถ่ายไม่ยานะมาได้ยังฮุดอีก บ่ถึงบ่ มันบ่แห้งเนาะ
แห้งและน้ำบ่แนะนำมีความดันเนาะ
อีกจังหน่อยด้วยนะ
เดี๋ยว
ต้นไม้ได้สะหดแล้ว
ยัง
เด้อผู้ต่อไปผู้เด้อผู้ต้นบักปอกบักพร้าวฉันใช้ยางถึงนะ ยินบ่ เจ้าก็รอดไปพุ่นเฮ้ยเจ้าก็ได้ เจ้าก็หดแต่ทางนี้บัดนี้ ยินบ่ปอนใช้ยางน่ะไป ข้างนี้เจ้าก็บ่ได้หดหดแต่ทางนั้น มันก็สะดวกสบายขึ้นมาแน่เดี๋ยวพอมาทำเก็บเงินอีกจังหน่อยต่อใส่ หดต้นมะพร้าว ผู้ป้าเขาใหญ่บ่อนแล้วฮะผู้ทางเอิ้นน่ะซ่าผู้เหลือจากต้นน่ะซ่าเหลือจากคุ้ม ก็หน่อยเหลือหลายทำได้เด้อนี่ เบิดเลยแหล้วบ่ ผู้ เบิ่ง สิเบิดแล้วบ่
ไปน้องนอกบ่วะเนี่ย ตายซะ
บ้าปลาซิวมีตัวใหญ่เนาะ
น้องนอกเนาะไป
ฮะ
ไป
บ่ไปดอกค่ะบ่ไปดอกว่าสิ พี่สาวน้องดีด
แนมไปยังนั่นเดี๋ยวมาแล้วแม่แนมมาพี่
พี่สาวน้องดีดก็งามได้ คนกลางลูกของ
มาตักเอานี่ไปเพิ่ม เอาอาหารไปเพิ่มมา
ปู่อ๋อย
ตักมาตักให้มา
เพิ่นมาหยอกกับแม่เพิ่นนี่เนาะว่าได้ไปได้ไปได้อยู่มาหน่อยๆนี่
มา เดี๋ยว อย่า
โอ้มื้อนี้พยาบาลทำงานเว้ย เกลือปลาหดต้นไม้
มันหดสวนมันเกลือปลา
ให้
มานอนกับบ่นอนอีกบ่เนี่ย
บ่นอนอีกมื้อนี้พยาบาลเฮา <laughs> เนี่ยมาดูฮะ ว่าเธอช่วงล่อดี ได้ย้อนแท้เอ้ย เก่งไหมนี่ ใหญ่มากนี่ซอยเวียกซอยงานได้แล้วใหญ่มากนี่ ใหญ่มากก็ซ้อนเวียกซ้อนงานให้รู้แล้วไทยหน้าตุนกุนเลย
รอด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 
ไปปลามาถาแล้วทาพ่อกับแม่ก็ลูก
หวานเลย แห้งๆบดแห้งรถ ลุกขึ้นแห้งๆ
บ้าน ยับลงไปซะ ยับลงอีกจังหน่อยนึงมันบกแห้งเด้ เดี๋ยวบ่ได้ซื้อทอมา ผู้มาเลยฮะมาเลยผู้
ไปเนี่ย
จับเลยเด้อจับเลยเด้อ
ให้ยังซื้อพอมาสัก3-4 เส้น
ป้าผู้ น้องนี่แห้ง
มามันนอนให้มัน ในบ้านได้ปลามาแล้วไว้
เทลงเลยฮะเทลง
มันจะบ่ทันละนี่ไว้มันสิกิน
ป่ามันหิวแล้วนั่นจับเอาแล้วมันลุด
มันสิโดดมากินเพิ่นน่ะเล็ดอยู่หน่อย มาลงเร็วๆลงเร็วๆมาลงมาลง มาลงใกล้ๆผัวลงใกล้ๆ เอา นี่นะพอสิให้โดนนี่
อืม
นี่ นี่
ป้าโถ
คือแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย หักสิเบิดแน่แหละกินหลายๆแหละน้องนี่
อืม
เมื่อน่ะตึกเดี๋ยวปนจันทร์ตัวสำแขนนี่ป๊อ
โอ้บัดพุ่นมา
คือกันเนาะเตียกับหลี
เจอกับลีจะมาคือกัน เมื่อแล้วพี่สาวน้องลีด ได้ยังก็เป็นพวนเป็นพันมาข้ามวานบ่
ได้ยัง นี่ คนนี้ใครแน่ถาม
ว้าว
ไปมาถามหยอกธันวา แต่แม่นะจ๊ะนี่เงียบคลิป ส่งไปสไตล์โหดๆแล้วนะแม่นะจ๊ะ
โอ้ ปลาจาระเม็ดบ่มีบ่นี่
แต่ปลาตะเพียนกับปลาจีน
นะปลาดูเลย
กับปลานวลจันทร์
พอกันคลิปนะแต่วิ่งกันสิตกดินแล้วหดต้นมะม่วงก็
หัว
ป้าผู้ใดตดเนาะ